ทำไมเหนื่อย
อ้าวล้มอีก
โอ้ย
อยากกลับบ้าน
ขายหมูปิ้ง บ้าเหรอ กินยังไม่เคยกินเลยจะให้ไปขายเนี่ย อุ้ยแล้วจะทำเป็นไหมเนี่ย อะไรวุ่นวายจริงๆเลยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ บอกแล้วไงไม่ขายไม่ขายไม่ขาย ขายโอ้พี่มันไหม้หมดแล้วว่ะ อุ้ยทำไม่เป็นนะ อะไรอะมันโอ้ยไหม้หมดแล้วว่ะจะขายได้ไหมเนี่ย
มึงถ่ายหน้าตัวกูนะ
อะไรเอาอะไร
จะได้เขายังไง
5 บาท